สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกาบี้ฟิล์มมาที่ตลาดนะครับอยู่ ตรงข้ามกับวัดมหาธาตุแล้วก็ อยู่ใกล้กับที่พักของแมงกาบี้นะครับที่พักแมงกาบี้ก็คือขี่ตรงไป เลี้ยวเข้าไปในซอยอีกนิดนึงก็ถึงแล้วนะครับ
สวัสดีครับรถยนต์ลูกค้าครับไม่จอดซ้อนคันนะครับ
โอเคครับผม นะครับก่อนที่เราจะข้ามรถก็ ข้ามถนนนะครับต้องดูรถนะครับพูดผิด ข้ามถนน โอ้ตรงไหนทีนี้ เข้าทางไหน เขาเข้าซอยนี้เลยเหรอ โอ้ซอยนี้ มีปลาหมึกย่างไปงู้นดีกว่า มันร้อน ตลาดนะฮะ โอ้ เอาไงดีเราเดินไปไงก่อน เดี๋ยวเราเดินไปงี้ก่อนดีกว่านะครับ มะพร้าว มะพร้าวถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละ25จ้า
โอเคถุงหนึ่งครับ
จอดทันเลยไหมคะ
จอดเลยครับผมจอดเลยครับ โอเคครับได้มาแล้วนะครับทุกคนน้ำมะพร้าวนะครับ
อันนี้หอมนะคะ10 บาท 20 รา
ครับเดี๋ยวเรากินน้ำมะพร้าวนะครับ
อันนี้หอมนะคะ10 บาท 20ราคาใหม่ๆนะคะพี่
โอเคหวานนะครับหวานดี
หอมนะคะ10 บาทนะคะ
ครับก็น้ำมะพร้าวก็หวานชื่นใจนะครับเมื่อกี้กินแล้วนะครับเป็นน้ำมะพร้าวสดนะครับทุกคน ที่นี่จะบอกเลยว่าของขายเยอะเพราะว่าผมมา หลายครั้งเหมือนกันนะครับ มีให้เลือกเยอะนะฮะ เราจะกินข้าวเราจะกินอะไรก็จะมีให้กินนะครับ น้ำ ถ้าเป็นแต่ก่อนนะผมก็กินแหลกนะทุกคนนะ <laughs> แต่ว่าเราต้องเลือกกินนะครับ โอ้อันนี้อร่อยมากเลยนะทุกคนโดนัท <laughs> ชิ้นนึ่งสด ฝรั่งหรือเปล่า อันนี้ฝรั่งหรือเปล่าครับ ขายยังไง ลูกเท่าไหร่ครับ อ๋อโอเคเดี๋ยวเอาโลนึงครับ หยิบเลยครับผมหยิบเลย
3 ลูกพอไหมคะ น่าจะเกินโลหน่อย
ได้ครับได้ครับ โอเคสแกนได้ไหม โอเคครับ เดี๋ยวสแกนนะครับแป๊บนึงครับ เฮ้ย จ่าย หนักนะครับทุกคนนะครับ3ลูกก็ โลเกือบ โลกว่าเกือบโลครึ่งเนี่ย นะครับแต่ก็ฝรั่งหนักคือโอเคเนาะ นะครับเพราะว่าเป็นผลไม้ที่หวานน้อยนะครับ ตรงนี้ก็อ๋อเยอะเลยครับลูกชิ้นก็มี ไก่ก็มีนะฮะ แต่ว่าผมไม่ได้กินแล้วนะครับ แต่ก่อนมาก็ต้องเป็นอันกินนะฮะ แต่เดี๋ยวนี้คือเราไม่ได้กินแล้วนะครับ อันนี้มีถั่วนะครับมีถั่ว อ๋อนะครับ ปั่นน้ำผลไม้ปั่นนะฮะ เดี๋ยวที่นี่จะมีงานนะทุกคนนะ 13 ถึง 22 ก็เป็นอะไรนะมรดกอะไรสักอย่าง นะครับงานของที่จังหวัดอยุธยานะครับทุกคน โอ้กล้วยนะครับกล้วย เอออันนี้มีสับปะรดนะครับแต่ว่าของผมน่ะ แค่ฝรั่ง3ลูกก็หนาวแล้วทุกคนนะครับ ฝรั่ง3ลูกก็ถือว่าสุดๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาฝรั่งนะครับไปไว้ที่รถก่อนรู้สึกว่าหนักแขนมากเลยทุกคน มันหนักจริงๆนะครับหนักแขนจริงๆเราก็เดินมาทางนี้นะครับรถก็เยอะนะฮะก็ต้อง ระวังนิดนึงนะครับ รถใหญ่เข้ามาก็อาจจะต้องมีการติดบ้างนะฮะ เพราะรถจอดเยอะเนี่ยเห็นไหม การจราจรติดขัดเลยนะครับ รถใหญ่ลำบากหน่อยนะครับ ถ้ารถมอเตอร์ไซค์ยังซิกแซกได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเอาฝรั่งไปไว้ที่รถก่อนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาเดินหาซื้อของกินกันต่อนะครับทุกคน ซื้อกลับไปกินที่ห้องนะครับ เพราะเราอยู่ที่ตลาด โอ้ก็มีหลายๆอย่างนะครับ แตงก็มีไข่ก็มีทุกคน แต่เมื่อเช้าน่ะผมกินไข่ไป3ลูกแล้วผมไม่อยากกินไข่เยอะมาก ผมว่า3ลูกก็เพียงพอแล้วนะครับ หรือจะกินน้ำพริกผักลวกดีนะครับทุกคน ตอนนี้ผลไม้เราเอาฝรั่งไปอย่างเดียวนะทุกคนนะผมเอาฝรั่งไปอย่างเดียวครับไม่อยากซื้อเยอะ เพราะพรุ่งนี้เราจะต้องเดินทางกลับแล้วนะครับ เต้าหู้เหรอ นี่มีอะไร มีมันหนึบ อ๋อ ฝรั่ง รับปิดฟิล์ม โอ้กล้วยหอมเนาะทุกคน เดี๋ยวนะมันมีกล้วยไอเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ กล้วยหักมุกใช่ไหมที่เขาปิ้งอ่ะ หอมอยู่นะ โอ้นี่โรตีนะฮะ นี่ปอเปี๊ยะ แล้วตรงนี้ก็เป็นร้านกางเกงด้วยนะครับ มันตรงนี้ไม่มีของกินแล้วนะครับก็จะเป็นของ เสื้อผ้านะครับ กางเกงช้างนะครับกางเกงช้าง ก็เผื่อจะ มีถูกใจแต่อาจจะมีเปล่าไม่รู้นะฮะ หมดแล้วครับทุกคน ฝั่งนู้นก็จะมีเป็นร้านนะครับเป็นร้านนั่งกินนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าขากลับช่วงเดินขากลับเนี่ยเราผมจะได้อะไรไปนะครับ เมื่อกี้ว่าจะกินผักอยู่นะ กินผักจิ้ม กับน้ำพริกกันเนาะนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าจะได้ผักอะไรหรือเปล่านะครับ เต้าหู้เหรอ เต้าหู้ยังไงน้ำเต้าหู้ เดี๋ยวต้องถามเขานะฮะ อันนี้น้ำเต้าหู้เหรอครับ
ค่ะน้ำเต้าหู้ค่ะลูกค้า
มีแบบไม่ได้ใส่น้ำตาลไหม
อันนี้ไม่มีน้ำตาลเลยค่ะ
โอเคคือไม่มีน้ำตาลเลยนะผมต้องการอย่างนี้ ขวดเท่าไหร่อ่ะ
ขวด20ค่ะ3 ขวด50
ขวด20เอา2 ขวดพอ โอเคสแกนได้ไหม โอเคครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ไปนะครับ โอเค เอ๊ะเสียงอย่างนี้นะครับแสดงว่าเราจะเคารพธงชาติใช่หรือไม่ นะครับ 6 โมงเย็นแล้วทุกคน นะครับ เนี่ยกล้วยอ่ะทุกคน หอมมากเลย อ๋อมีไข่ด้วย และตอนนี้ก็ 6 โมงเย็นนะครับเราก็ยืนตรงเคารพธงชาตินะครับทุกคน <laughs> เป็นเพลงชาติของเรานะครับประจำชาติของเรา
กล้วยมีน้ำ น้ำที่25
นี่ครับเขายืนตรงเคารพธงชาติกันนะครับ
กะทิมันขึ้นเพิ่มแค่กะทิเอง5 บาท กล้วยขายปกติ20อ๋อเป็น25เอาไหม
อันนี้กล้วยปิ้งกับ
อร่อย หน้า
มีไข่ปิ้งด้วยนะครับ
ขายไม่แพงขาย
อันนี้อ๋อหมูกรอบนะฮะ
5 บาท
อันนี้กล่องเท่าไหร่นะครับ
เดี๋ยวที่แม่เข้าใจ
อ๋อ โอเคโอเคอันนี้หมูกรอบหมูกรอบ อ่ะตอนนี้ก็เพลงชาติจบแล้วนะครับผม ดีนะครับ ก็ยืนตรงเคารพธงชาตินะครับ
เปลี่ยนฟิล์มได้เลยค่ะ แวะได้นะจ๊ะ
ตอนนี้ผมอยากกินผักนะฮะอยากกินผักลวกบ้างนะครับ เปลี่ยนอาหารบ้างทุกคน นะครับ คือจริงๆอะผมก็อยากกินให้มันหลากหลายนะ คือผมก็ไม่ได้กินอยู่เท่านี้นะครับ ต้องเปลี่ยนหลายๆอย่าง แต่ ของหวานไม่กินนะครับ ทุกชนิดไม่กินของหวาน ถ้าคุณติดหวานยังไงคุณก็ลดไม่ได้ นะครับ ลดไม่ได้ อันนี้กล้วย โอ้โหไก่นี่คือสุดยอดนะหอมดี อันนี้อะไรต้มแซ่บหมูนะครับ โอ้ FC ครับต้องบอกเลยว่าตาลายมากเลยครับ คือของกินมันน่ากินทั้งนั้นเลยนะฮะ เออ ตาลายจังเลย ข้าวนะครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนนะกินไปแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าผมไม่ได้กินข้าวเย็นนะครับ ร้านนี้ เดี๋ยวนะ มีผักมีน้ำพริกด้วยนะ
พี่ปลาทูแห้งๆเลย
อันนี้น้ำพริกอะไรครับ
ปลาร้าสับผัดสุกค่ะพี่
อย่างนี้ขายเท่าไหร่
30จ้ะพี่
ปลาร้าสุกเนาะ
ปลาร้าผัดสุกแล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวเอาให้กระปุกหนึ่งครับ เอ๊ะอันนี้ส้มตำเหรอ
ส้มตำถ้วยละ20ค่ะพี่
เอ้าถูกใจแฮะ <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวเอาส้มตำเดี๋ยวนะ ส้มตำ20นะครับ เดี๋ยวเอา2ถ้วยแล้วกัน
ได้ค่ะพี่
สงสัยปลาร้าไม่ได้เอาละ <laughs> เอาส้มตำแล้วกันโอเคโอเค
ค่ะ
สแกนได้เนาะ
สแกนได้
โอเคโอเค
70 บาทจ้า
ทุกคนครับตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ มีส้มตำมีผักนะครับ เดี๋ยวจัดไปเลยมื้อนี้มื้อเย็นนะฮะ
จัดไปเลยเต็ม ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ครับผม
ปลาร้าของเรื่องจานจัดเต็มเลย
โอ้โหไม่ไหวแล้วคะน้ากินดิบไม่ได้ <laughs> เราต้องกินดิบครับ แต่ผมกินคะน้าดิบผมก็ขมปากแล้วฮะ เดี๋ยวนะเราไปทางไหนแล้วรถเราจอดตรงไหนเนาะนะครับเดี๋ยวเราไปทางนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับได้แล้วครับของกินนะครับ ก็ต้องดูรถหน่อยเนาะนะครับรถก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ทุกคนครับวันนี้มีส้มตำต้องรีบไปกินส้มตำมาเนี่ยเพราะว่าเขาตำใส่ถ้วยเมื่อกี้ นะครับเพราะว่าทิ้งไว้นานไม่ได้จะจืด เดี๋ยวรอสักครู่นะผมขอข้ามถนนก่อนนะครับ โอเค คนเยอะนะ FC ช่วงเย็นนะครับต้องดูรถด้วยดูคนด้วยนะครับ รถเราจอดอยู่นู้นน่ะ ก็พอดีเนาะคลิปนี้ก็พา FC เที่ยวตลาดแล้วก็เราก็มา ซื้อของกินกลับไป รับประทานที่ห้องกันนะครับ ครับตอนนี้แมงกะบี้ก็ได้นะซื้อของที่ตลาดนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะไปกินที่ห้องนะครับทุกคน โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ